คนเกิดวันพุธกลางคืน วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ เล่นน้ำให้มีความสุขครับ ดูดวงแม่นสุดกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ดูแล้วทำสี่อย่างต่อไปนี้เป็นการเสริมบุญเสริมบารมี หนึ่ง กดหัวใจ สอง พิมพ์คำว่าสาธุ สาม กดริบบิ้นสีขาว เพื่อเป็นการแสดงว่าติดตามดวงประจำวันทุกวัน กดสีขาวให้เป็นสีเหลืองเลยนะครับ และสี่ กดแชร์ก็ได้บุญแล้วครับคนเกิดวันพุธกลางคืนได้ไพ่ Magician Devil ราชินีประจัน The High Priestess สองดาบ แปดดาบแม่ มีพรสวรรค์ขึ้นมาเป็นใบแรก งานก็ทำติดต่อพูดคุยเจรจา สงกรานต์ก็อยากจะเล่นใครเล่นไปด้วยทำงานไปด้วย สาย entertain สนุกสนาน นักร้องร้องรำทำเพลงบันเทิงทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็ม เรียกว่าต้องดูดีช่วงนี้ครับ Devil ขึ้นมาแม่เหล้ายาปลาปิ้งสถานที่บันเทิงทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงร้านอาหารคึกครื้นเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนักจัดการนักจัดแจงตัวยงหรือแม้กระทั่งคนที่รวบรวมความบันเทิงมาอยู่กับตัวเราดาราศิลปินสิ่งต่างๆ ตัวแม่เลยนะครับแห่งวงการเลยนะครับ ต้องบอกว่ามีงานเข้ามาตลอด และมีเรื่องของการเงินเข้ามาตลอด เรียกว่า make money เก่งที่สุดเลยในวันนี้ หรือการจัดการทำทุกสิ่งทุกอย่างไอเดียความสุขความพึงพอใจ ได้ออกรายการทีวีโลกโซเชียลคอมมิวนิเคชันไลฟ์สดสิ่งต่างๆ เรียกเงินเรียกทองได้นะครับ เรื่องของโชคลาภครับ จะมีโชคมีลาภดวงดีจากความฝันให้โชค เพราะฉะนั้นใครมีความฝัน มีความจินตนาการในวันนี้ต้องบอกเลยครับ เชื่อมั่นในความรู้สึก เชื่อมั่นในจินตนาการของตนเอง เชื่อมั่นในความฝัน ตีความฝันให้แม่นๆ จะได้โชคได้ลาภ เรื่องของความรัก โอ้โห Devil ขึ้นมาเดี๋ยวคิดไม่ตกเลยว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะอะไรกิเลสร้อนแรงนะครับ ช่วงนี้ยังไงผมต้องบอกว่าถ้า Devil ขึ้นมาเสียตัวแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งเพศที่สามนะครับ Devil เป็นไพ่แห่งกิเลส เพราะฉะนั้นคนโสดนะครับ ช่วงนี้เธอมีเสน่ห์เหลือเกินคารมเหลือร้ายมีคนเข้ามารักพึงพอใจแหมบางทีพวก Devil ขึ้นมามันเป็นรักช่วงข้ามคืนได้ด้วยนะ ความสุขความพึงพอใจปิ๊งปังอะมันเป็นกิเลสเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกไปเตือนกันไง ระวังตั้งครรภ์ระวังท้องกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคนมีครอบครัวครับ มีโอกาสที่จะพาครอบครัวไปสนุกสนานเฮฮานะครับ อาหารของกิน รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวไปดูคนเล่นสงกรานต์สนุกสนาน พาครอบครัวรอบเมือง รอบจังหวัด รอบกรุงเทพ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าชีพจรรองเท้าสนุกสนานครับ เรื่องของสุขภาพครับแปดดาบ Devil ก็ต้องเตือนนะครับ ให้รู้สึกคำว่า มีขอบเขตใครดิ้งใครดื่มนะไพ่มันฟ้องอยู่นะครับแปดดาบเดวิลเมานะครับหรือว่าสนุกเกินขอบเขตมักจะมีเรื่องของฟกช้ำดำเขียวอารมณ์เย็นๆกันเนาะอย่าร้อนกันอย่ามุทะลุอย่าหุนหันพลันแล่นเพราะว่าเดวิลแปดดาบเนี่ยเป็นอะไรที่ยั่วยุหรือว่ากังวลใจหรือร้อนแรงหรือว่าโมโหได้ง่ายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ขอ เย็นๆไว้ก่อนเนาะสนุกสนานกันอย่าไปอะไรต่างๆที่มันแบบมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องเตือนกันไว้ก่อนใจเย็นๆนะครับขอโทษขอโทยขอโพยกันอภัยให้กันยิ้มแย้มสนุกสนานอย่าไปคิดอะไรต่างๆกันมากเลยบางทีมันอาจจะมีสิ่งต่างใช้เรียงเลี้ยงไว้เนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะต้องขอเตือนก่อนนะใจเย็นๆอย่าสร้างปัญหาอย่ามุทะลุอย่าไปหมั่นไส้อย่าไปอะไรเรียกว่าใช้ธรรมะเข้ามานะช่วงนี้เตือนไว้ก่อนแล้วมีสิ่งที่ดีเราเตือนกันไว้เราจะได้รู้จักคำว่ายับยั้งและอภัยยิ้มเข้าไว้